ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน
มีหลายคนสงสัยนะครับเกี่ยวกับคนที่มีประกันสังคมว่าจะได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทในโครงการเราชนะหรือไม่ในคลิปนี้มีคำตอบให้คุณนะครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสตางค์จะส่งข่าวเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการรัฐบาลให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินก่อนจากช่อง satangmedia ครับล่าสุดมีแฟนรายการจากช่อง satangmedia นะครับถามคำถามมาเยอะมากเลยในเรื่องของคนที่มีประกันสังคมนะครับซึ่งทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะว่าประกันสังคมในประเทศไทยมีสามมาตราเนาะสามสิบสาม สามสิบเก้า และสี่สิบนะครับ อย่างแรกสตางค์จะขอประกาศสำหรับคนที่ไม่ได้เงิน สามพันห้าร้อย บาทนั่นคือพี่น้องคนไทยที่มีประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับ คนที่มีประกันสังคมมาตราสามสิบสามคือใคร คือคนที่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างเอกชนที่ทำงานกับนายจ้างในสถานประกอบการทั้งนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยจะต้องส่งเงินสมทบเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างคือสูงสุดเนี่ยไม่เกินเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีอายุตั้งแต่สิบห้าปีจนถึงหกสิบปีนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับคนที่มีประกันสังคมเนี่ยในประเทศไทยนะครับมาตราสามสิบสามมีประมาณสิบเอ็ดล้านคนที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทเราไม่ทิ้งกัน แต่พี่น้องประกันสังคมกลุ่มมาตราสามสิบสามนี้จะได้รับเงินเยียวยาในกรณีว่างงานจากโควิดนะครับมากสุดคนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท จะมากกว่าเราชนะแต่ว่าคนที่ได้รับเงิน เจ็ดพันห้าร้อย ตรงนี้นะครับ จะต้องอยู่ในสถานประกอบการหรือบริษัทที่มีคำสั่งจากราชการสั่งให้ปิดเนื่องจากผลกระทบจากโควิดแล้วว่างงานหรือไม่มีงานทำตรงนี้นายจ้างเนี่ยเขาจะมาคุยกับคุณแล้วก็ทำเอกสารระหว่างนายจ้างและลูกจ้างยื่นไปที่ประกันสังคมจากนั้นประกันสังคมเนี่ยได้รับเรื่องแล้วก็จะโอนเงินเยียวยามากสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทในฐานเงินเดือนของ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ให้คุณสองเดือน อันนี้คือต้องคุยกับนายจ้างและบริษัทคุณหรือสถานประกอบการคุณต้องถูกสั่งปิดจากคำสั่งราชการเนื่องโควิดถ้าหากว่าคุณไม่มีคำสั่งสั่งปิดต่อให้คุณว่างงาน ก็จะไม่ได้รับเงิน เจ็ดพันห้าร้อย เยียวยาของประกันสังคมมาตราสามสิบสาม อันนี้คือเคลียร์นะครับส่วนมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบนั้นได้รับเงิน สามพันห้าร้อย แน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่าคุณมีรายได้เยอะหรือไม่ ในส่วนของโครงการเราชนะนั้นนะครับรัฐบาลจะตรวจสอบในเรื่องของรายได้เงินที่เข้าบัญชีธนาคารของคุณหรือแหล่งเงินฝากที่รัฐเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ ถ้าคุณมีรายได้สูงเรียกได้ง่ายว่า ไม่กระทบกับโควิด สิบเก้า คุณก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์เงิน สามพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ในมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ และรายได้น้อย คุณก็มีโอกาสได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทโครงการเราชนะ สอง เดือนนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ กันบ้าง ว่าจะต้องลงทะเบียนหรือไม่ต้องลงทะเบียนรับเงินโครงการเราชนะที่จะเปิดให้ลงทะเบียนเร็วๆนี้ ถ้าหากว่าพี่น้องคนไทยที่มีมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ นี้ คุณได้ใช้โครงการคนละครึ่ง คุณมีฐานข้อมูลของรัฐบาลอยู่แล้ว หรือคุณมีบัตรคนจน คุณมีฐานข้อมูลของรัฐบาลอยู่แล้ว กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียน แต่ถ้าพี่น้องที่อยู่ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ไม่ได้ใช้โครงการคนละครึ่ง ไม่ได้อยู่ในบัตรคนจน จะต้องลงทะเบียน เพราะรัฐบาลยังไม่มีฐานข้อมูลของคุณนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลของประกันสังคมนะครับ ที่จะได้รับเงินโครงการ สามพันห้าร้อย บาทเราชนะนะครับ สรุปมาตรา สามสิบสาม ไม่ได้ มาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ถ้าใครมีรายได้สูงไม่ได้ แต่ถ้าใครมีรายได้น้อย โอกาสได้เงิน สามพันห้าร้อย สูงมาก ส่วนคนที่จะต้องลงทะเบียนคือ คนที่ไม่ได้อยู่ในโครงการบัตรคนจนกับคนละครึ่ง อันนี้จะต้องลงทะเบียน ถือว่าเคลียร์นะครับสำหรับพี่น้องประกันสังคม หากคุณผู้ชมท่านใดที่มีประกันสังคมมาตราต่างๆนะครับ อยากให้จะตามตามข่าวอะไร หรือมีข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์ชื่อจังหวัดแล้วก็คำถามมาได้นะครับ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวมาให้ และเป็นข่าวที่รัฐบาลประกาศแล้วให้คุณผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม แล้วก็ใครที่อยากติดตามข่าวสารแบบนี้ กดติดตามช่อง satangmedia ได้เลยนะครับ และถ้าอยากรู้ข่าวก่อนใคร อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ฟรีไม่คิดตังค์ รู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงิน และสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง satangmedia ครับ